คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่าจะให้พูดถึงโลกใบนี้ที่มีปัญหาเนี่ยนะคะ ก็เชื่อว่าคงจะต้องมีปัญหาที่ให้นึกขึ้นได้อย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยในฐานะที่เป็นมนุษย์นะคะ ที่ยืมพื้นที่ในโลกใบนี้ใช้สอยประโยชน์ต่างๆพอถึงเวลาที่โลกใบนี้ของเราเนี่ยนะคะ เกิดปัญหาขึ้นนะคะ เราเองเนี่ยนะคะควรจะช่วยกันซ่อมแซมแล้วก็แก้ไขกันใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ค่ะโบโชโกค่ะจะพาคุณผู้ชมมาพบกับกิจกรรมดีๆ ที่มีชื่อว่าทีวี สามร้อยหกสิบ องศา รักดินสร้างชุมชนกับ SCG กิจกรรมนี้เขาลุยกันมาถึงที่บ้านหัวหนองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นกันค่ะ วันนี้นะคะเขาจะมาช่วยซ่อมแซมพื้นที่ของโลกใบนี้ของเรากันอย่างไรและวิธีไหนเนี่ยนะคะ ต้องติดตามในโบโชโกสัปดาห์นี้ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะโบก็อยู่กับคุณจุมพจน์ตันมณีนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทสยามฟอเรสทีจำกัดใน SCG เปเปอร์ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห มาถึงกิจกรรมในวันนี้นะคะทีวี
ครับ
สามร้อยหกสิบ องศา รักดินสร้างชุมชนกับ SCG ในวันนี้นะคะโอ้โห
ครับ
เยี่ยมมากๆเลย เป็นบรรยากาศที่คึกคักนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ดีจริงๆนะคะคุณจุมพจน์ค่ะ
คุณครับ
กิจกรรมนี้นะคะว่าได้ยินข่าวมาว่ามีที่ผ่านๆมาเนี่ยมีโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นมาหลายครั้งแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ไปไหนมาบ้างกันคะเนี่ย
ก็เราได้จัดมาทั้งหมด สี่ ครั้งแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ไปมาหลายที่
ค่ะ
ในรายละเอียดผมจำไม่ได้แล้ว แต่เราก็มีทางด้านสร้างฝาย
อ๋อ แสดงว่าไปไป ไปแต่ละปีคือห่างกันด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทำมาหลายครั้งแล้วก็หลากหลายปีแล้วอืม
ใช่ครับ สี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่นะคะ
ครับ
และครั้งนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่มาร่วมกันสร้างชุมชนด้วยการรักดินนะคะ
ครับ
ทำไมคะ ครั้งนี้ทำไมถึงเลือกที่มาจัดที่จังหวัดขอนแก่นบ้านหัวหนอง อำเภอบ้านไผ่คะ
ครับ ต้องเรียนให้ทราบนะครับว่าปัญหาของทั้งภาคอีสานเนี่ยคือปัญหาของเรื่องดินเค็ม
ค่ะ
นะครับ ซึ่งโดยมีพื้นที่ในภาคอีสานเนี่ยมีดินเค็มตั้งแต่น้อยจนถึงมากเนี่ยถึงสิบเจ็ด
อืม
ล้านไร่
โอ้โฮ
ครับ
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้โฮ
นี้ปัญหาดินเค็มเนี่ยก็สร้างปัญหาให้กับ ชาวบ้านและก็ชุมชน
ค่ะ
ทำให้เขาเนี่ย มีความยากจนนะเพราะว่าปลูก
อืม
ต้นไม้